ท่านผู้ชมคะ เคยมีเวลานั่งสังเกตดูนกที่บ้านไหมคะ ว่ามันมีอยู่ทั้งหมดกี่ชนิด เนี่ย วันเนี้ยขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะคะ ดูซิว่ามันมีทั้งหมดกี่ชนิด มันเยอะเหลือเกิน โดยปกติแล้วนะคะ นกแต่ละชนิดเนี่ย เขาต้องการสภาพนิเวศของแหล่งที่อยู่อาศัย แล้วก็แหล่งหากินค่ะท่านผู้ชม ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะแตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากวิวัฒนาการ การปรับปรุงตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม เพื่อการอยู่รอดนั่นเองค่ะ และที่กำลังเห็นอยู่นี้ มันคือนกกระจอกบ้านค่ะ มันเป็นนกขนาดเล็กนะคะ มีหัวค่อนข้างใหญ่ คอสั้น ปีกสั้น ปลายปีกมน หางค่อนข้างสั้น ซึ่งตัวมันเนี่ยจะมีความยาวประมาณ ห้า นิ้วจ้า ตรงกระหม่อมแล้วก็ต้นคอของตัวที่โตเต็มวัย จะมีสีน้ำตาลแก่ แก้มเขาจะขาว มีแต้มสีดำรูปไตบริเวณขนคลุมหู คอ คาง และพื้นที่ระหว่างปากกับลำคอมีสีดำ ส่วนบนสีน้ำตาลอ่อนลายดำ ปีกสีน้ำตาลมีแถบสีขาวแคบๆสองแถบ ขาเป็นสีน้ำตาลอ่อน และปากอ้วนสั้น เป็นปากกรวย สีน้ำเงินจากปลายในฤดูร้อน และกลายเป็นสีเกือบดำในฤดูหนาวจ้า ส่วนเนี่ยเรียกว่านกกางเขน คือนกขนาดเล็กที่มีขนสีดำเงา ช่วงหน้าอก ช่วงปีกและใต้หาง จะมีขนสีขาวหม่น สามารถพบเห็นได้ทั่วภูมิภาคในประเทศไทย โดยส่วนใหญ่แล้วจะอาศัยอยู่ในบริเวณป่าโปร่งและป่าชายเลน รวมไปถึงพื้นที่เกษตรกรรม และสวนสาธารณะต่างๆด้วย หลายคนเชื่อกันว่านกกางเขนเนี่ยนะ สื่อถึงความโชคดีอยู่หลายประการด้วยกัน เช่น จะได้รับข่าวดีและสิ่งดีๆในเร็ววัน ชีวิตจะมีความเบิกบานใจร่าเริงสนุกสนาน เป็นสัญลักษณ์ของความสุขและการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตครอบครัวจะมั่นคง สามัคคีกลมเกลียว สุขภาพจะมีความแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นกกางเขนร้องเสียงเพราะ มันทำเสียงสูงต่ำได้ราวกับเสียงคุยกันแน่ ทำเสียงไล่ศัตรู และเลียนเสียงนกอื่นๆได้ด้วยนะท่านผู้ชม ต่อมามันคือเจ้านกพิราบค่ะ มันจะใช้สายตาที่แหลมคมของมันในการมองหาอาหาร พวกมันสามารถมองเห็นเมล็ดพันธุ์พืชเล็กๆ แม้กระทั่งแมลงที่กำลังเคลื่อนไหวได้จากระยะไกลๆ รวมไปถึงการใช้จะงอยปากที่แข็งแรงจิกกินอาหาร พวกมันสามารถจิกกินเมล็ดพืชที่แข็ง หรือแม้แต่แกะเปลือกผลไม้ได้ด้วยตัวเอง พวกมันมักจะหาอาหารและกินอาหารร่วมกันเป็นฝูง เพื่อช่วยเพิ่มโอกาสในการหาอาหาร และช่วยให้ปลอดภัยจากศัตรูนั่นเองค่ะ ต่อมามันคือนกเอี้ยงหงอนหรือว่านกเอี้ยงดำ มันคือนกที่มีขนลำตัวดำ ตาน้ำตาลแดงเข้มเกือบดำ ปากเหลือง หน้าผากมีหงอนยาวเด่นชัด ปีกมีแถบขาวเห็นเป็นวงใหญ่ขณะบิน ก้นขาว แข้งและตีนเหลือง นกเนี้ยวัยอ่อน หงอนสั้น ขนลำตัวแกมน้ำตาล นกเอี้ยงเขาชอบอาศัยอยู่ตามพื้นที่เกษตรกรรม และพื้นที่เปิดโล่งใกล้แหล่งชุมชนเมือง เป็นนกประจำถิ่นก็ว่าได้ เพราะเราจะพบเขาบ่อยมาก เสียงร้องของนกเอี้ยงจะคล้ายคลึงกับนกเอี้ยงสาริกาค่ะ และนี่ทุกคนเห็นไหม มันคือนกปรอดค่ะ มันเป็นนกที่มีขนคลุมหูสีขาวแกมเทาชัดเจนเลยนะ ตาเขาจะเป็นสีเทา มีลายขีดสีขาวบริเวณหู ปีกสีเขียว ขนคลุมโคนหางด้านล่างมีสีเหลืองอ่อน เสียงร้องกลอดกลอด มักจะพบอยู่เป็นคู่หรือว่าเป็นฝูงเล็กๆ หากินกันตามต้นผลไม้หรือไม้พุ่ม ลงมายังพื้นดินเป็นครั้งคราว มักเกาะอยู่บริเวณเป็นที่โล่งนะคะ ส่วนในช่วงกลางวันที่อากาศร้อนจะหลบอยู่ตามพุ่มไม้ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองจ้า